พวกเรานักแสดงจาก DFF นะครับผมฟูไอซ์ครับ
ผมเจเจครับ
วันนี้นะครับเรามาอยู่ในรายการ DFF
ที่ไม่ใช่ Date Friend Forever นะครับ
เอ้าแล้วเป็นไรอ่ะ
แต่ Date Feel Fan เอ้ย Date Feel Friend
เอ้าพี่ล้างพริกแห้งด้วยเหรอแล้วถ้าโดนน้ำมันก็ไม่แห้งดิ
ไม่ มันก็ไม่ได้เปียกนี่เนี่ยมันก็ บอกว่าให้บีบตรงนี้ไง มันจะได้ไม่กระเด็นไง
ดูเริ่มดูแล้วเริ่มดูแล้วเริ่มดูแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ บอกเลยว่าเราอ่ะเปิดประเดิมเป็นคู่แรกเลยนะครับของรายการนี้ ก็วันนี้เราก็จะมาเลือกซื้อวัตถุดิบแล้วก็ไปนั่งทำอาหารด้วยกัน แล้วก็จะมีแบบภารกิจมีเกมให้เล่นกันประมาณนั้น
ครับไปรอดูดีกว่าว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างนะครับผมปิ้ว
วันนี้ครับเราจะมาทำตำเส้นเล็กให้น้องฟอยกินนะครับ
คือปกติเนี่ยผมบอกกันว่าผมไม่กินยำมาแล้วนี่ผมจะไม่กินแต่วันนี้จะรอดูว่าพี่เจจะทำให้กินยังไง
ของดีของดีแล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Mac Value นะครับสาขาปัญญามาร์เก็ตนะครับเราจะมาเลือกซื้อวัตถุดิบกันก็เดี๋ยวให้ฟอยเป็นคนหาวัตถุดิบเลย
อ้าว
เดี๋ยวบอกให้ว่าต้องซื้ออะไรบ้าง
ผมไม่รู้
แล้วปกติพี่เป็นคนทำอาหารหรือเปล่า
ปกติเป็นคนทำอาหารไหมถ้าว่างก็ทำครับแต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่ทำเพราะว่ามันสั่งมันสะดวกกว่า
ประเมินฝีมือตัวเองคิดว่าให้เรทเท่าไหร่สำหรับการทำอาหาร
คือถ้าผมกินเองอ่ะผมรู้สึกว่าผมทำอร่อยอยู่แต่คนอื่นไม่เคยชิมของผมไงผมก็เลยไม่รู้ผมให้สัก7 เต็ม 10แล้วกัน8 เต็ม 10 ประมาณนี้
เก่งอยู่นะให้7ก็เยอะนะ
ถ้า 10ผมก็คงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วถ้า10ผมคงไปเปิดร้านอาหารแล้วแหละ
เฮ้ยผมว่าทำเก่งนะ
ทำอะไร
ไข่เจียว
ไข่เจียวผมก็ทำเป็น
ไข่ต้ม ผมต้มอกไก่เป็นอะ
ต้มอกไก่เป็นเก่งเก่งเก่ง
เก่งนะเนี่ย
เก่งต้มอกไก่เป็นเก่ง
ต้มใส่อกไก่แล้วใส่น้ำเปล่า
ไหนๆแล้ว
โอเคโอเคช่างมันเถอะเราไปเลือกซื้อของที่จะไปทำวันนี้ดีกว่า
โอเคเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ไอ เราจะมาแบบซื้อกันแบบง่ายๆไม่ได้แล้วมันจะง่ายเกินไปวันนี้นะคะทางทีมงานมีภารกิจให้สองคนทำในการเลือกซื้ออาหาร
จะบอกนะกระต่ายขาเดียวซื้อ อ๋อไม่ใช่เหรอ
บางทีผมก็เหนื่อยนะอยู่กับพี่เจผมมันเลี้ยงลูกเพิ่มอ่ะ
โทษครับ
เราจะมี mission แรกนะจ๊ะเราจะจับเวลา 5 นาทีในการเลือกซื้อวัตถุดิบและต้องโทรหาเพื่อน2คนใน BFF
5 นาที
ให้เลือกวัตถุดิบพิเศษเพื่อมาทำอาหาร
5 นาที
คุณต้องคิดแล้วนะครับว่าเพื่อน2คนเป็นใคร
คือไม่สามารถบอกเมนูเขาได้ว่าทำอะไรใช่ไหมคือต้องบอกว่าเอาวัตถุดิบมาหนึ่งอย่าง
ต้องใส่อาหารหน่อยอ่ะ
ไอเมียวตัดทิ้ง
<laughs> ตัดทิ้ง
ไอเมียวตัดทิ้งเลย
บัมตัดทิ้ง
บอมตัดทิ้งไม่งั้นมันเอาเลย
พี่เจษก็ไม่พี่เจษก็ไม่พี่ต้าไง
ก็ ไอต้าดูได้อยู่ต้าดูได้
พี่อาร์ตเหรอ
ไอพี่อาร์ตพี่อาร์ตได้พี่อาร์ต
พี่ดูเจ
พี่เจเขาตื่นเนี่ยเขาได้ตื่นแล้วแหละ
ก็คือตัดเพื่อนใกล้ตัวตัวเองทิ้งไปหมดเลย
ตัดเลยมัน
ใช่ไม่งั้นเอาฮาแน่เราจะไม่สามารถกิน
อยากเอาฮาไหมเก็บไว้คนหนึ่งไหมเอาจริงจังคนหนึ่งเอาฮาคนหนึ่งไหมล่ะ
แล้วแต่
ไอ้
พี่ดูเจอันหนึ่งละอ่ะ
เมียวก็ได้เมียวก็ได้เพราะเพิ่งมันตื่นแล้วเพิ่งคุยกันตอนเช้า
งั้นเป็นคนแรกพี่ดูเจ
เนี่ย พี่ดูเจ
แล้วก็มีโอ
เมียว โอเคตามนั้น
ดูสิ้นหวังเนาะ
ฮัลโหลครับพี่ทูเจว่างไหมครับ
เออว่าไง
โอ้พี่ผมเกรงใจเลยพี่เพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ย
เออใช่
ตอนนี้ผมถ่ายคอนเทนต์อยู่พี่แล้วมันมีภารกิจพี่คือผมถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับทำอาหารน่ะแล้วผมจะโทรมาหาพี่เพื่อให้พี่บอกวัตถุดิบพิเศษอย่างหนึ่งมาให้ผมจะซื้ออันนั้นกลับไปทำอาหารด้วย
วัตถุดิบ
ยังไม่ตื่น
งั้นเอาเป็น ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่ Mac Value ครับ
ตอนนี้อยู่ Mac Value อ๋อ ไปตามหาวัตถุดิบซื้อ
พี่ผมขอคำตอบวันนี้นะครับ
กำลังนึกอยู่ว่าจะซื้อมันซื้ออะไรดีวะเขาให้ทำคาวหรือว่าทำหวานอะ
อะไรก็ได้
พูด
พูดอะไรก็ได้มาก่อน
ห้ามบอกนะพี่
โอเคถ้างั้นไปซื้อสันคอหมูไป
สันคอหมูโอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่เลือกได้ดีมากผมรักพี่มากครับ
โอเคแค่นี้นะเรียบร้อย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สันคอหมูสันคอหมู
ได้หนึ่งแล้ว
ได้หนึ่งแล้ว
เรามีอีกคนหนึ่งใช่ไหมโทรต่อเลยใช่ไหม
โทรไหม
เป็นคนได้ไหม
เออในเมื่อมีโอกาสเปลี่ยนคนดีกว่าใครดีพี่อาร์ตไปพี่อาร์ต
พี่อาร์ต
พี่ครับเดี๋ยวมีพัสดุไปส่งนะครับ
ยังไม่ใช่อุ้ยมาแล้ว
ฮัลโหลครับพี่อาร์ต
โยว่า
โยพี่อาร์ตตอนนี้ผมถ่ายคอนเทนต์อยู่พี่ก็คือให้พี่เลือกวัตถุดิบพิเศษมา
ได้ จำกัดความให้มันสั้นลงได้ไหม
ไม่ได้เลยเขา
ไม่ได้เลยพี่แบบจิ้มมาเลยแบบสมมติว่าแบบพี่เดินในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วแบบพี่หยิบมาอย่างหนึ่งอะไรก็ได้เลย
นึกก่อนเอาเป็น เอากิมจิแล้วกัน
กิมจิโอเคครับพี่กิมจิครับ ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ไว้รอดูครับพี่ไว้รอดู
ก็เราได้วัตถุดิบ2อย่างนะครับที่เราโทรไปคนแรกก็คือพี่ดูเจเราได้สันคอหมูแล้วคนที่2เราได้กิมจินะครับก็ไปรอดูครับว่า
มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงอาหารของเราวันนี้
ให้โทรหาใครก็ได้ในนักแสดง DFF เพื่อให้พูดคำว่า DFF ฟังเกินคุณนะจะ crazy ภายใน1 นาที
แล้วผมต้องพูดอย่างนั้นว่าให้เขาพูดตาม
คำนี้ห้ามพูดเลยเหรอ
คำนี้ให้ได้
ประโยคนี้เนี่ยนะเพิร์ดโทรหาเพิร์ด
พี่เพิร์ดอยู่แล้วพี่เพิร์ด
นาทีนะเราจับเวลา
พี่เพิร์ดมันอะใช่
นี่ไงรับแล้ว
ฮัลโหลพี่เพิร์ด ซีรีส์เราชื่ออะไร
เพื่อนตาย
อันหลังภาษาอังกฤษ
DFF
เอาคำนี้พี่จำคำนี้ไว้นะแล้วก็ DFF มันทำไมพูดได้เนาะ DFF มันทำไมพี่แบบมัน
ซีรีส์นี้มัน
ซีรีส์มันทำไม
ยังไง
รู้แล้วว่าทำอะไรอยู่
พี่ผมพี่รู้พี่ก็ต้องพูดก่อนตอนนี้มันจะไม่ทันเอา
เหลือเวลาเยอะเวลา
ขอ inner ด้วย
ไม่ใช่
อีก30 วิพี่ขอ inner หน่อย
โอเคสนุกตื่นเต้นน่ากลัว
แบบเสียงปะทุ
เอา inner ของพี่อ่ะ
inner ใครวะ
เป็นพี่เหรออ๋อ inner ของพี่อะคือแบบว่าสมมติแบบปะทุเสียงดังมากอะ
ปัง
เออมีคำว่าปัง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  DFF ปังอะไรพี่
ปังปุริเย่
ปังอะไรปังสุดๆคืออะไร
ปัง ปังน้องของแม่น้องของแม่
ปังมากคุณนะ
ขอทวนคำอีกรอบหนึ่งพี่
เพื่อนตาย DFF ปังมากคุณนะ
โอเคให้ขอบคุณมากพี่โอ้โหไม่ได้พี่นี่ผมสวยเนี่ย
ได้
ชนะไหมอะสรุป
ชนะได้พี่ทัน
ยังไม่ ชนะพี่ได้เวลาเพิ่มโอเคครับอ่ะเรา
แล้วก็เราทำ
ได้1 challenge แล้ว
ใช่เราทำภารกิจเสร็จแล้วได้เวลาเพิ่มมา2นาทีเป็น7นาทีขอไปหยิบตะกร้าก่อนได้ไหม
รวมหยิบตะกร้าด้วย
เริ่ม หยิบตะกร้าด้วยโอเคครับตอนนี้เรามีเวลา7นาทีนะครับเราก็จะแยกไปซื้อวัตถุดิบกันนะครับไฟอยู่นี่เราจะแยกกันไปซื้อ
เราแยกกันซื้อใช่
ใช่ ผมก็จะ ไปหยิบตะกร้าก่อนแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบกันครับ
พี่จะบอกว่าให้ผมไปซื้อเส้นเล็ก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 หมูยอ หมูยอพริกไทยดำ หมูยอหนึ่ง เส้นเล็กคืออันไหนอะ อันนี้คือเส้นเล็กปะ นี่คือเส้นเล็กไหมอะ เอาไปให้หมดจบ ได้ครบไหม
ก็นี่วัตถุดิบพิเศษเราไม่ลืมสันคอ
อ๋อ
หมูอันนี้อยากได้เพิ่ม
อันนี้คืออะไร
ส่วนตัวก็
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ปลาร้า
ขาดไม่ได้เลยอันนี้แล้วก็ผักชีไปเรื่อยแล้วก็วัตถุดิบที่ต้องใช้ในยำ
อุ้ยถือว่าครบนะ
ครบ
ถือได้ครบดูผมนี่อย่างแรกเลย
ไหนไหน
นี่รู้สึกส่วนตัวเยอะนะเนี่ยคนนี้
ไม่คุณเจนหมูยอกิมจิ
กิมจิวัตถุดิบพิเศษเหมือนกัน
กิมจิวัตถุดิบพิเศษเหมือนกันไม่รู้อันนี้คือเส้นเล็กใช่ไหม
ขอดูก่อนนะ โอเคใช่ครับเส้นเล็ก
อ๋อใช่เหรอเนี่ยคือผมเห็นอันนี้อีกอันนึงก็เอามาเผื่อด้วย
อ๋อเส้นบุกอันนี้ได้
อันนี้แป้งทอดกรอบแป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบ เราก็จะเอาวัตถุดิบพิเศษนะครับเราจะไป
ไปทอด
ทอดกันครับแล้วเป็นท็อปปิ้งมีอีก2อย่างที่มันแปลกๆนะที่ผมแบบไม่ได้บอกให้คุณซื้อนะ
แปลก
อันนี้ <laughs> อยาก
อันนี้เหมือนแบบ
อันนี้
ส่วนตัว
ทำ ส่วนตัวด้วยแล้วก็เผื่อหลังบ้านกินคือเราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำกินแค่สอง
อันนี้ด้วย
อันนี้ส่วนตัว
ๆเบื่อเบื่อ
อันนี้คือชอบกินอันนี้เพิ่มไปหน่อยก็ถือว่าครบนะ
ครบ
ครบ
งั้นก็เราก็ไปเจอกันที่ครัวดีกว่า
ไป
ไปกระโดดปิ้ง
ไปจากเงินอ่ะกระโดดกระโดด
ปิ้งอ่ะ
มาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในครัวพร้อมกับวัตถุดิบแล้วนะครับวันนี้มีแผนที่จะทำเป็นยำเส้นเล็กท็อปปิ้งด้วยหมูทอดได้วัตถุดิบพิเศษจากพี่ 2J มา ก็เป็นสันคอหมู ก็จะเอาไปหมักแล้วก็ทอดแล้วก็มีหมูสามชั้นที่อันนี้ส่วนตัวอยากได้มาทอดกินเอง
ช็อปเพิ่มไปหน่อย
ใช่แล้วก็มีวัตถุดิบพิเศษเหมือนกันอันนี้น่าจะกินเคียงกับยำแล้วกันมันไม่น่ามันใส่แล้วไม่น่ารอดอ่ะอยากลองดูไหมล่ะ
อะไรเดี๋ยวเราค่อย
ค่อยว่ากันแล้วกัน
ว่ากัน
แล้วก็วัตถุดิบก็มีอยู่ตามนี้ครับ
ใช่
น้ำปลาร้าน้ำตาลปี๊บเส้นเล็ก
เส้นเล็กพริก
พริกจินดาพริกแห้งกระเทียมไทยแล้วก็
กระเทียม หมูยอ
หมูยอครับ จับแปลกๆนะ หมูยอครับ
<laughs>
แล้วก็นี่ครับพวกผัก
มะนาวมะเขือเทศ
มีผักชีใบเลื่อยมะเขือเทศพวกนี้ครับแค่นั้นครับ
ครับ
เราไปดูกันเลยไหมหมักหมูกันก่อนก็คือเราต้องเอาแป้งทอดกรอบใส่กับน้ำเปล่า
กี่ช้อน
น่าจะหมดเลยนะรู้สึกว่าหมดเลยก็ได้นะ แล้วทำไมเราไม่ใส่อันนี้อ่ะ ใช่เพราะว่าเราจะหมักใส่ในนี้
เราจะตวงไงแล้วก็มาใส่นี่ไง
สำเร็จละสำเร็จรูปอ่ะ
สำเร็จรูปเลย
ที่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ใส่น้ำกี่ช้อน
ใส่ไปเลย
เฮ้ยไม่กะด้วย
ไม่ต้องกะคนเอาค่อยๆคนค่อยๆคน
อ่ะค่อยๆเหรอ
เดี๋ยวมันกระเด็นไงไม่ใช่อะไรหรอกค่อยๆคนก็คือเดี๋ยวมันกระเด็นนะเดี๋ยวพี่ไปล้างผักก่อนนะ
เฮ้ยได้เลยสิ นี่นะครับนี่แป้งนะทุกคนไม่มีอะไรรู้ก็ดูแป้งไปก่อนนะไม่ใช่แป้งเด็กนะนี่แป้งทอดกรอบ
เช็คด้วยนะหันมาเช็คด้วยนะเคยกินอาหารฝีมือพี่เจป่ะ
เคยทำอยู่
เคยกินครับเพราะว่ามีช่วงหนึ่งพี่เจทำกับข้าวไปที่กองถ่าย DFF นะครับก็
ถามตอบเขาสิว่าอร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยเลย ทำพี่เจทำอาหารเก่งนะครับ
เคยทำเมนูนี้มาก่อนไหมเจ
ไม่เคยครับแต่เคยทำยำปกติแต่ไม่เคยทำยำเส้นเล็กแต่คิดว่าน่าจะไม่ต่างกันมากที่คิดไว้น่าต้องแบบ ทำน้ำยำให้มันเข้มข้นกว่าเดิมเพราะว่าเรามีเส้นเล็ก
รู้ใช่ไหมว่าต้องเข้าครัวกัน
รู้ครับเพราะว่าผมเป็นคนเสนอกันเองไอเดียนี้
ใช่
แต่ใส่แขนยาวกันมาเลย
นึกว่าครัวมีแอร์
อ่ะพี่เจผมว่าผมเรียบร้อยละ
ใส่หมู
เอ้าพี่ล้างพริกแห้งด้วยเหรอ
ล้างหมดพริกแห้งอ่ะคือ
แล้วถ้าโดนน้ำมันก็ไม่แห้งดิ
ไม่แต่มันต้องล้างเพราะว่าพริกแห้งอ่ะคือเวลาเขาไปตากฝุ่นมันเกาะ
เราอาจจะคิดว่าเออแห้งหรือโดนน้ำก็เปียกใช่ไหมมันก็ไม่ได้แห้ง
มันก็ไม่ได้เปียกนี่มันก็
หลังกล้องขำกันหมดแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวผม
ใส่หมูก่อน
ผมใส่หมูเองมาผมใส่หมูเองโอเคลงเลยเหรอ
ลงเลย
ล้างมือนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหมูสามชั้นเหรอ
สามชั้น
อันนี้กี่ชั้นนะ
นับเลย
เฮ้ยสามจริงเลย บางทีผมก็เหนื่อยแล้วอยู่กับพี่เจผมมันเลี้ยงลูกเพิ่ม
เขียนน่ารักจังดูดิ มีก็น่ารัก มันไม่แบบมันไม่ใหญ่ที่สุด
อิโต้
เขียง ไม่ลองอะไรก็ได้ครับ
เอาพอแล้วเหรอ โอเคคิดว่าน่าจะเข้าที่นะ
ใช่เลยนะ
แช่ตู้เย็นเหรอ
เราค่อยทอดทีหลัง
ตู้เย็นโอเค นี่นะครับเลอะก็ต้องล้างมือนะครับ ได้ยินไหม
ตำพริกกระเทียมเอาไปสูตร พริกจินดา4 เม็ด แห้ง กระเทียม
ต้องปอกเปลือกไหมอ่ะ
ไม่ต้องปอก
ไม่ต้องปอกเหรอ
ใช่
เมื่อพี่คนโตต้องสอนฉันทำอาหาร
ก็ตำไปสิอย่าพี่ตำไปเลย
เฮ้ยเออว่ะ
ตำไปเลยไม่กระเด็น
พริกนี่ต้องละเอียดเลยไหม
ก็ตำละเอียด
ละเอียดใช่ไหม
ใช่ละเอียด บอกว่าให้บีบตรงนี้ไงมันจะได้ไม่กระเด็นไง
ดู เริ่มดูแล้วเริ่มดูแล้วเริ่มดูแล้วยังไงต่อ
เอาใส่เนี่ยตักใส่นี่ จะยกโค้กใส่เอาลองยกดิ ลองยกเท
มันเทไม่ได้ไง
มันหนักไง
นี่นะครับพริกกระเทียมพริก
กระเทียมแห้ง
นี่ฮ่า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 
คุณจะมาท้าชิงผมเหรอไม่มีทางหรอก วันนี้คุณได้กลับบ้านตัวเปล่าแน่ๆ
อุ้ยอุ้ย ผักยังสดอยู่เลยเปียกเต็มเลยสดมากป่ะล่ะผักอ่ะ
เอาเลย
อันนี้ไม่ใช่ซ่อมนะอันนี้ Y2K ค่ะ
ประมาณเสร็จมาประมาณ โอเคโอเค
คิดได้ไงวะ
โอเค เอายังครับ ทำแล้ว ทำเลยไหม
เอาเลย
โอเคเรามาตอนนี้ก็ประมาณพูดไงเดี๋ยว 90% นะ75เฮ้ย80 80
เอากี่เปอร์เซ็นต์
80 80% 80% แล้วเหลือแค่
กี่เปอร์เซ็นต์นะ 80% นะ
ประกอบร่างทุกอย่างให้เข้ากันนะครับเราก็เริ่มมาจากเอาเส้นเข้ามาคลุกกับ น้ำยำที่เรานี่
เอาเส้นก่อนเลยเหรอ
ใช่
หรือว่าเอาอันนี้ก่อน
เอาค่อยก็ได้นี่แหละคีบแล้วกูเกียจวาง เข้าใจไหม
แต่ถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้องได้หมดคนคลุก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 
คลุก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 
คลุกไปเรื่อยคลุกไปเรื่อยคลุกไปเรื่อย
นี่ทุกคนโอ้ยทุกคนดูดิโอ้ยทึ่งเนาะ
คลุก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  แล้วก็เราก็ใส่หมูยอลงไปคลุก
หมูยอครับหมูยอ
หมูยอ
หมูยอครับ มะเขือเทศกับผักอะไรนะนี่ผักอะไร
ผักชีใบเลื่อย
ผักชีไปเรื่อยนะครับ
ผักชีแรงก็ได้ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ
ฟิชเช็คฟิชเช็ค
ไง
ต่อไงต่อ
ใส่จานเลยใส่จาน
ใส่จานอุ้ยลงจานแล้วทุกคน ก็พอได้อยู่อะ
ก็คือสันคอหมูพี่ทูเจคือ
the best
คือเยี่ยมมากเลือกได้ดีมาก
โปะไปเลยลงเลย โอ้โห แค่นี้นะตามห้างขายผมขาย800อ่ะทุกคนซื้อไหมยำเส้นเล็ก
ยำเส้นเล็กหมูยอคอหมูทอด
กิมจิยังไงต่อ
กิมจิใส่เคียงไงใส่เคียง
ใส่เคียงมันเป็น
กิมจิมันต้องเครื่องเคียงอยู่แล้ว น่ากินมากกิมจิ โอเคครับ เราก็เตรียมตัวที่จะกินมันแล้ว
แต่รู้สึกว่าหน้าตามันดูน่ากินมากเลยนะ สีสันเยอะมากแล้วก็
ให้สโลแกนหนึ่งที
ยังไม่ได้ชิมเลยนะ
อ๋อ
นัว คิดว่าดูจากตอนเราทำแล้วก็ภาพที่ออกมาอะไรเงี้ยมันดูนัวมากเลย
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
ครับผม
ไม่ใช่ แต่เราไม่ลืมนะครับอันนี้
กิมจิกิมจิจะให้พี่เจลองนะครับผมไม่กิน
special menu นะครับของพี่อาร์ตเฮ้ย special เขาอุตส่าห์เลือกให้ทำไมไม่กล้ากินอ่ะ
ผมไม่กินของดอง
อ๋อ ชิมหมูยอก่อนชิมหมูยอ
หมูยอหมูยอ
แซ่บ
แซ่บเลยเหรอ
มันต้องนี่เนี่ยโดนน้ำยำ
นี่เดี๋ยวจิ้ม
จิ้มน้ำยำ
หมูอันนี้ดีมาก
พี่ทูเจเลือกได้ดีมากครับ
ขอบคุณพี่ดูเจมากครับเฮ้ยคุณอย่าลืมของพี่อาร์ต
กิมจิกับยำมันก็ ขอบคุณครับพี่อาร์ต
รสชาติรู้สึกเป็นไงถ้ามากินข้าวกันไหม
มันไม่เข้ากันมันไม่เข้ากัน
มันก็ไม่เข้าก็ผมไม่เข้ารู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะว่าผมไม่กินยำแต่อันนี้ครั้งแรกคือการกินครั้งแรกด้วยแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันอร่อยนะมันเป็นรสชาติแบบ texture ใหม่ๆอะไรเงี้ยที่เราไม่ชินด้วยแล้วก็พอได้ลองแล้วก็รู้สึกชอบครับรู้สึกว่าอร่อย
ขอตัวไปกินก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
กินต่อกินต่อ
กินกันอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
อิ่มมากครับ
อิ่มสุดๆอร่อยมาก
อิ่มแบบพร้อมนอน
เรามีแบบทดสอบเพิ่ม แล้วแบบทดสอบเนี้ยมันจะเป็นสะสมแต้มเพื่อเราจะไปท้าชิงกันอีกทีใน special clip ของเรา ซึ่งจะรวมเพื่อนๆทั้ง 8 คนใน DFF เข้าด้วยกัน แต้มนี้จะอยู่กับเรานะ
คือเราต้องสะสมแต้ม
แต้มแล้วเกมนี้กี่แต้มครับ
ตอบได้ได้ข้อละ1คะแนน
อ๋อเป็นคำถาม
เป็นคำถามเกี่ยวกับซีรีส์
ซีรีส์แต่ไม่ได้จับเวลาคิดได้ปกติเวลาคิดได้
เพราะว่าดูทุก EP
เออเนาะ
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยาก
เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวพี่อ่ะจะเปิดซีนในซีรีส์ DFF ให้ดูหนึ่งครั้ง แล้วก็ถามคำถามที่เกี่ยวกับซีนที่เปิดให้ดู
มาพร้อมครับ
มา
ฟุก พวกมึงไปคุยอะไรกันมาวะจะเอายังไงต่อ
ไม่รู้อะ ยังสรุปอะไรไม่ได้อะ ก็คงต้องรอลุงแดงมาเหมือนเดิมแหละมั้ง
เหมือนพวกเราแม่งแกว่งเท้าหาเสี้ยนกันเลยวะ ผีเพื่อนมึงแม่งก็โคตรเฮี้ยน ไม่รู้ว่าจะทำใครเจ็บเหมือนในปอยหรือเปล่า กูว่าคราวนี้มันอาจจะเอาถึงตายเลยนะเว้ย ไอ้ท็อปมันก็โดนไปแล้วโชคดีไม่เป็นอะไร กูก็ไม่รู้ว่ารายต่อไปจะเป็นใคร
คำถามคือ ผ้าบนตู้หน้ากระจกเป็นผ้าสีอะไร
เลือดหมูเหมือนจะเป็นเลือดหมูนะ
อ๋อผ้าที่มันรองขวดน้ำ
ใช่ที่มันอยู่บนตู้อะ
ใช่คือตอนถ่ายก็พอจำได้อยู่ เลือดหมูเนาะ
ลองไหมล่ะ
เลือดหมูเลือดหมู
เจเจฟูไอขอตอบครับสี เลือดหมูครับ
ฟุก
ถือว่าคำถามแรกได้นะ
ได้
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนหนึ่งแต้มละมาข้อที่สองเริ่ม
โอ้โห มึงได้ยินไหมข้างหน้าใครขยับวะ
ขยับอะไรวะกูก็ยืนนิ่งๆยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
เชี่ย กลับไปที่บ้านเถอะ
อ่า
โอ้ เมื่อกี้ก็พยายามสังเกตหมดแล้วนะ
อ่ะคำถามคือ
เวลาที่ปรากฏอยู่บนโทรศัพท์ตีคือเวลา
บ่าย 2:15 ครับ
บ่าย 2:15ครับ อ่า
อืม
เก่ง
easy เฮ้ยเราอย่าออกตัวแรงข้อสุดท้ายเดี๋ยวไม่ถูก
ข้อที่3นะครับ
โอ้โห้
โอ ย
ขอกินตอนพัก
อืม
อืมพอเดาออกไหมว่าคำถามข้อนี้คืออะไร
ไม่เดายากมากเดายากมาก
เดาไม่ออกเดาไม่ออกแต่คิดว่าสังเกต
คือกลัวคำถามมาแบบว่าพี่คนแถวหลังสุดใส่เสื้อสีอะไรนี่คือ เกมแน่ๆเฮ้ยทำไมเขาหัวเราะ
เห็นอยู่ คำถามข้อที่3คือ
จงเรียงลำดับการยืนจากซ้ายไปขวา
บนเวทีใช่ไหม
ใช
ซ้ายไปขวานะ
่
ตีท็อปสสเอกชัยปอคุณแม่ฟุกจิน ใช่ปะแก๊งเพื่อนมีแค่นี้ใช่ปะ
ผมไม่ได้ทายผมไม่รู้
ใช่แค่นี้
คำตอบที่ถูกต้องก็คือถูกฮะ
เฮ้ยเก่งว่ะ
รู้ว่าทำไมจำได้เพราะว่าซีนเนี้ยผมเซลฟี่เอาไว้ผมดูว่าจะลงดีไหมรูปนี้อะไรเนี้ยจำได้ว่าเซลฟี่เอาไว้แล้วแบบ
อ๋อ อื ม ดีนะดีนะเป็นคนเก็บรายละเอียดนะ
จำ ได้หมด
โอเคก็ถือว่าเป็นคู่แรกนะที่ได้เล่นเกมนี้บททดสอบของเรา
แล้วก็ได้เต็มด้วยนะใครที่แข่งต่อไปก็ขอให้โชคดีนะครับเพราะว่าเราได้เต็ม
อืม
ก็ 3คะแนนมันชิวๆอ่ะหวังว่าคนอื่นจะทำได้เนาะ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ DFF
Date Feel Friend ครับ
วันนี้นะครับเราได้มาทำอาหารกันได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ได้อาหารสุดพิเศษมาก็คือ
ใช่ ยำเส้นเล็ก หมูยอ คอหมูทอด
บวก
ไม่อยากพูดนี้เลยพูดก็ได้กิมจิพี่อาร์ต
กิมจิพี่อาร์ตนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่อาร์ตขอบคุณอีกรอบครับ
สนุกมากๆเลยวันนี้
ใช่สนุกมากเป็นประสบการณ์ใหม่เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ด้วยกันนะ
ใช่ใช่
ใช่แต่ก็รู้สึกดีที่ได้ทำร่วมกับน้อง
ก็รอติดตามนะครับคู่ต่อไปจะเป็นใครก็รอลุ้นได้นะครับใน EP 2 นะครับผม สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ